บ้านสมจิตรจงจอหอน่าอยู่มาก เป็นนักมวยชื่อดังที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศสำหรับพันโทสมจิตรจงจอหอ เป็นนักกีฬามวยสากลสมัครเล่นชาวไทย เจ้าของเหรียญทองโอลิมปิก เหรียญทองเอเชียนเกม 2 สมัย เหรียญทองซีเกม 3 สมัย และได้รับเกียรติให้เป็นผู้เชิญธงชาติไทย นำคณะนักกีฬาทีมชาติไทย ในพิธีปิดโอลิมปิกเกมครั้งที่ 26 และวันนี้เราจะพาทุกคนมาชมบ้านหลังใหญ่ของสมจิต พร้อมกับประวัติเจ้าตัวกันค่ะ สมจิตจบจากสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตสุโขทัย ได้รับเหรียญทองจากการแข่งขันมวยรายการต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็น World Championship มวยทหารโลก เอเชียนเกม สมจิตได้ถูกมองให้เป็นตัวเต็งในการแข่งขันโอลิมปิกฤดูร้อน 2004 และเอเชียนเกม 2006 แต่ไม่สามารถคว้าเหรียญรางวัลได้ตามคาด ทำให้สมจิตเกิดความท้อแท้ใจ จนเกิดความคิดจะแขวนนวมถึง2ครั้ง แต่ท้ายที่สุดก็กลับมาตั้งต้นพยายามใหม่ หลังจากนั้นในการแข่งขันโอลิมปิกฤดูร้อน 2008 สามารถคว้าเหรียญทองจากการแข่งขันในรุ่น 51 กิโลกรัมได้สำเร็จ โดยชนะอันดริส ลาฟิต้า นักมวยชาวคิวบา ที่สมจิตเคยแพ้เมื่อครั้งแข่งขัน World Championship เมื่อปีพ.ศ. 2548 สมจิตเคยรับหน้าที่เป็นพิธีกรในรายการเช้านี้ที่หมอชิด และรับงานบันเทิงเป็นครั้งคราว เมื่อปีพ.ศ. 2558 สมจิตได้ตั้งค่ายมวยเป็นของตัวเองในชื่อ สมจิตยิมเปิดสอนมวยไทย แก่เยาวชนและผู้ที่สนใจที่จังหวัดนครราชสีมา รวมถึงยังมีนักมวยชื่อดังในสังกัดค่ายดังกล่าว คือปวริศสมจิตยิม